การรอคอยที่ยาวนานอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียสิ่งที่คาดหวังอาจจะกำลังพังทลาย อันนี้คือการอ่านคอมเมนต์นะครับของที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งได้ตั้งเอาไว้ นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่เราก็เดากันได้ เพราะว่า เอ่อทางประเทศของเราก็ปิดกั้นนะครับด้วยเรื่องของการกักตัวแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่มากมายเพราะว่าต้องทำพิธีกรรมหลายขั้นตอนมากจากเดิมต่างชาติเคยมาได้ง่ายๆก็คือเป็นฟรีวีซ่าสามสิบวันก็เข้ามาได้แต่ตอนนี้คือมีค่าใช้จ่ายสูงที่เราพูดไปในวิดีโออื่นว่าต่างชาติน่าจะใช้งบประมาณขั้นต่ำนะขั้นต่ำประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คือยังไม่ทันจะได้เที่ยวอะไรเลยก็ต้องใช้เงินมากขนาดนั้นแล้วในการที่จะเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือหลายๆคนไม่สามารถลางานได้นานขนาดนั้น ใช่ไหมเพราะว่ามีการกักตัวสิบสี่วันต่อให้เราผ่อนคลายแค่ไหนอย่างเช่นให้ฟรีวีซ่าคือเพิ่มวันกักตัวให้อีกสิบห้าวันเป็นสี่สิบห้าวันแล้วก็ตามแต่ปัญหาไม่ใช่เรื่องของจำนวนวันที่ให้ฟรีวีซ่าแต่ปัญหาคือเขาไม่มีเวลามาแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สูงไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินแต่ว่ามันไม่คุ้ม กับการที่จะมาในเวลานี้ก็เลยทำให้หลายๆคนยังคงรอต่อไปเผลอๆทางฝั่งเราเองนี่แหละที่คนไทยก็บอกแฟนเองว่ายังไม่ต้องมาหรอกมันไม่คุ้มเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับก็ทำให้หลายๆคนยังคงต้องรอกันต่อไป คือไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องของเวลา ฉะนั้นคนที่จะมาได้ตอนนี้คือต้องเป็นคนที่มีเวลาอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนครึ่งอะนะ ที่จะมาได้เนี่ยซึ่งเท่าที่อ๊อฟอ่านมาคือส่วนใหญ่ลางานกันได้แค่สองสัปดาห์ หรืออย่างมากก็หนึ่งเดือนถ้าคนที่มาได้หนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอายุนิดนึง คือเขาอาจจะทำธุรกิจหรือเขาอาจจะเกษียณไปแล้วเขาก็จะพอจะมาได้อยู่แต่คนที่ทำงานประจำเหมือนกันเนี่ยคงจะหาน้อยที่จะมาได้นะเพราะเราเคยทำโพลไปแล้วว่าคนที่เข้ามาได้ในกลุ่มของเราเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากๆครับตรงนี้ที่เขามาตั้งไว้คือก็อย่างที่ว่านะคือไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับอะไรแต่เราก็รู้อยู่เอ่อบางครั้งสิ่งที่คาดหวังมันอาจจะกำลังพังทลายลง ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือไม่เพราะความห่างไกลกับเหตุผลอีกมากมายของการพบกันมันช่างยาวนานเหลือเกินกับการรอคอยมันกำลังจะเกิดความสูญเสียครับแล้วก็เป็นไอคอนร้องไห้ ซึ่งหลายๆคนก็รอมานานมากแล้วนะ บางคนก็เป็นปีละปีกว่าหลายปีแล้วซึ่งการรอคอยกับคนรักเนี่ยจริงๆบางทีแค่เดือนเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะใช่ไหมอย่างถ้าออฟต้องห่างกับแฟนของออฟเนี่ยห่างกับจีเนี่ยแค่ <laughs> ไม่บรรยายอะไรมากนะครับก็มาอ่านคอมเมนต์นะครับของเพื่อนๆที่มาตอบคนนี้นะเยอะมากเลยนี่แหละครับก็คือกลุ่มของเราที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่เราต้องการในการก่อตั้งกลุ่มนี้ เอ่อสู้นะคะอย่าเพิ่งท้อเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะให้กำลังใจบอกคิดถึงกันยังมีคู่รักอีกมากมายที่ต้องอดทนรอ การที่มีคอมเมนต์ยังเยอะอยู่ก็แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เก่านะเพิ่งจะแค่ไม่กี่วันเองนะแสดงว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังรอคอยกันอยู่ ก็อาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับเพราะคอมเมนต์เยอะเออเป็นกำลังใจให้นะคะเราก็สู้เหมือนกันดีหน่อยที่เข้าใจกันและหาเรื่องอื่นคุยจะได้รู้สึกดีสู้ๆนะคะ เออเราเข้าใจความรู้สึกของคุณดีค่ะและทุกคนในโลกใบนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนค่ะอย่ายอมแพ้ค่ะหากิจกรรมทำและคิดบวกเยอะๆและออกกำลังกายและทำให้ตัวเองสวยเข้าไว้หุ่นดีเข้าไว้ค่ะอ่าอันนี้แหละถูกต้องเอ่อเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือตอนนี้ เรายังไม่ได้เจอกันใช่ไหมเราก็ไปทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นอ่าอย่างเช่นคนนี้บอกนะออกกำลังกายให้หุ่นดีขึ้นทำตัวเองให้สวยขึ้นนะครับรอวันที่จะได้เจอกันแล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้นเอ่อและเราเป็นกำลังใจให้ค่ะหมั่นทำบุญเข้าวัดค่ะบุญช่วยได้จริงๆค่ะและสู้ไปด้วยกันค่ะ ตัวเราเองก็ไม่ได้เจอกับแฟนจะสองปีแล้วพยายามให้กำลังใจกันและต้องทำใจด้วยกันค่ะเนื้อคู่กันก็ได้คงได้พบกัน เวลาทะเลาะกันต้องมีฝ่ายที่ต้องเงียบและนิ่งค่ะและพยายามส่งข้อความซึ้งๆให้กันบ่อยๆทำวิดีโอซึ้งๆและเพลงรักค่ะและปีหน้าไทยจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอน และเราทุกคนสายฝอในเพจนี้จะต้องได้เจอคนรักอีกครั้งหนึ่งและอดทนรอทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะลองทำตามที่เราบอกดูนะคะ คือเพื่อนๆในกลุ่มนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากครับเขาแค่ขอได้เจอกับคนรักซึ่งอย่างที่บอกนะไม่ใช่ว่าคนรักของเขามาไม่ได้เอ่อแต่ว่าการมานี้ต้องทุ่มเทอย่างมากซึ่งเรามองว่ามันไม่คุ้มมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเสียสละเพราะเรื่องแค่นี้เสียสละทุกสิ่งเพื่อให้ได้จะเจอกันแค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันมันยังไม่คุ้มเลยฉะนั้นหลายๆคนก็ยังต้องรอกันต่อไปนะครับเราเข้าใจถึงความจำเป็น แล้วก็มีคนมาตอบ เหตุผลหลายอย่างอ๋ออันนี้เป็นเจ้าของโพสต์เลยเหตุผลหลายอย่างในการไปของเราและเหตุผลหลายๆอย่างในการมาของเขาในช่วงที่มีโรคระบาดทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่ายมากมายนี่ไงที่เราบอกทำให้จนบางครั้งกลายเป็นปัญหาและเศรษฐกิจที่ไม่ดีจะจ่ายอะไรต้องคิดหนักเลยทำให้เกิดปัญหาทะเลาะกันแฟนก็ไม่ใช่คนรวยอ๋ออย่าลืมนะว่าเอ่อทางฝั่งนั้นถ้าเป็นประเทศฝรั่งนี้คงจะมีการระบาดเยอะฉะนั้นเศรษฐกิจของเขามันต้องแย่ลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะหวังว่าให้ต้องจ่ายอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ใช่นะ ก็ขอภาวนาให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะเรารักเขาและเพราะเป็นเขาที่พร้อมจะสร้างครอบครัวร่วมกัน อ่าแล้วก็คนเดิมมาตอบคู่ของเราเจอเหมือนกันตัวเองทะเลาะกันบ่อยมากจนเราท้อและจะเลิกกันบ่อยมากและแฟนเราก็ไม่รวยเป็นลูกจ้างคนงานรายวันจ้าแต่คุณก็ทำใจค่ะและคิดว่าโควิดพิสูจน์ทุกอย่างเชื่อว่าไทยจะลดวันกักตัวและเดี๋ยวประเทศก็จะเปิดเราทนกันมาได้ตั้งนานอดทนต่อหน่อยนะคะ พวกเราทุกคนจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้กับคนรักค่ะอย่าคิดลบค่ะเราคิดลบชีวิตก็จะแย่ตามคิดบวกเข้าไว้ถูกต้องครับคิดบวกเข้าไว้โควิดเป็นอุปสรรคที่ทดสอบความรักของเราเท่านั้นเอง นะครับและหลังจากนี้ความรักก็จะมั่นคง อ่าแล้วก็คนเดิมก็พูดอีกเขารักเราจริงเขาต้องรอได้ค่ะลองทำตามที่บอกค่ะเผื่อทุกอย่างจะดีขึ้นและคิดถึงตอนเวลาที่มีความสุขมากๆในตอนที่อยู่ด้วยกัน ครับคนใหม่สำหรับรักทางไกลต้องอดทนมากขึ้นค่ะอย่าท้อบางครั้งอย่ามองปัญหาทุกเวลาสิ่งสำคัญที่สุดคือนึกถึงเวลารักกันให้มากๆนี่แหละครับทุกครั้งที่มีคนมาโพสต์หัวข้อที่ต้องการกำลังใจก็จะมีคนมาให้กำลังใจกันเยอะ สู้ๆนะคะของเขาไม่ได้เจอกันมานานแล้วทำวีซ่าก็ไม่ผ่านมาสองรอบแล้วคิดว่าปีหน้าต้องดีขึ้นกว่าเดิม ก็น่าเห็นใจบางคนที่ จะขอวีซ่าไปเยี่ยมแฟนแล้วก็สถานทูตบางแห่งก็นะปากก็บอกว่าให้ขอแล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงคือยังคงปิดกั้นอยู่ แล้วให้ขอทำไมก็ไม่รู้นะ ก็บางที่ก็ให้เหตุผลว่ากลัวว่าเราจะหนีไปอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยกลัวเราจะไม่กลับประเทศตามวันที่กำหนดหรืออะไรเงี้ยจริงซึ่งจริงๆแล้วเป็นแค่การถ้าเป็นของเชงเก้นเนี่ยนะเป็นแค่เหมือนกับเป็นข้อๆเสร็จแล้วเขาก็ติ๊กติ๊กติ๊กคือเขาไม่ได้ให้เหตุผลที่แท้จริงหรอก เหตุผลที่แท้จริงก็คือเขายังติดจิตตกอยู่ ประเทศเขาเนี่ยนะครับเราไม่ได้บอกว่าประเทศไหนนะเพราะว่ามันก็แล้วแต่สถานการณ์บางช่วงประเทศนี้อาจจะจิตตกแต่ว่าพอสถานการณ์เปลี่ยนเขาอาจจะมาให้หรือบางประเทศก็จิตตกตลอดกาล เอ่อต่อมาเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นคนหนึ่งที่รอค่ะตอนนี้หนึ่งปีสามเดือนแล้วค่ะไม่ได้พบกันแต่คุยกันตลอดให้กำลังใจกันจับมือกันให้แน่นรอวิกฤตให้ผ่านพ้นไปเร็วๆสู้ๆนะคะ ต่อมาคู่เราลดสถานะเหลือแค่เพื่อนแล้วตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยหนึ่งปีเต็มแล้วไม่ได้เจอกันเลย ครับแล้วก็เจ้าของโพสต์ต้องเป็นฝ่ายพลิกมาให้กำลังใจคนอื่นบ้างนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอค่ะสู้ๆอ่าคนใหม่สู้ๆนะคะจากกันตอนมีนาเราจะไปหาสิบห้าธันวาวีซ่าก็ไม่ผ่านประเทศอะไรเนาะเออสรุปเอาอังกฤษเหรออังกฤษล็อกดาวน์ออกไม่ได้เหนื่อยเหลือเกินค่ะเหมือนความคิดถึงมันซาลงไปเรื่อยๆไร้ความหวังร้องไห้จนเป็นโรคซึมเศร้าสู้ๆนะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวกับสถานการณ์นี้ ก็ต้องบอกว่า GoNoGuide เองก็จะที่ผ่านมาก็พยายามนะครับถ้ามีช่องทางไหนที่เราให้ข้อมูลได้เราก็จะพยายามมีคอนเทนต์ที่มา support เพื่อนๆซึ่งในเวลานี้คนที่มีความพร้อมที่จะเข้ามาได้ก็จะพยายามเข้ามาอยู่แล้วก็มีคอนเทนต์ในแง่ของการเข้าไทยเยอะขึ้นนิดนึง แล้วแต่สถานการณ์ ต่อมาเข้าใจถึงความรู้สึกเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะอันนี้ยาวนิดนึงสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อคุยให้กำลังใจกันเยอะๆกอดกอดกอด มายมกหลายอันนะครับตอนนี้เรากำลังปลอบใจน้องคนบ้านเดียวกันอยู่นางบินไปอยู่กับแฟนเมื่อกุมภาอยู่ห้าเดือนก็กลับมาอยู่บ้าน ก็ติดต่อโทรคุยกันทุกวันปกติผ่านมาเกือบสี่เดือนจนอาทิตย์ก่อนแฟนนางส่งข้อความมาบอกเลิกนางฮะ อะไรขนาดอยู่กันมาตั้งห้าเดือนก่อนจะกลับมาไทยได้ประมาณกลางปี เอ่อฮีบอกว่าเพราะโควิดฉันไม่สามารถมาหาเธอได้ฉันมีวันหยุดแค่สองอาทิตย์กักตัวก็หมดเวลาแล้วฉันขอโทษโอ้นี่ประเภทความรับผิดชอบเยอะเกินเหตุไม่ต้องรับผิดชอบเยอะขนาดนี้ก็ได้มั้ง เนาะก็คือจะขอเลิกเพราะว่าเขาไม่สามารถหาเวลามาพบกันในประเทศไทยได้อย่างเงี้ยเหรอมันไม่ใช่ความผิดของเธอกู๊ดบาย <laughs> นางส่งข้อความไปเขาก็อ่านแต่ไม่ตอบยิ่งทำให้นางเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้จนนางไม่สบาย เออรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เคยมีทำนองนี้มาก่อนนะที่เราเคยอ่าน ก็เราก็เอาก็เลยเรียกว่าเป็นประเภทความรับผิดชอบเยอะเกินเหตุ นะครับคือเอาเป็นผู้ชายเนี่ยก็เราพอจะนึกได้คือคงจะ รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดีมากพอ ก็ไม่อยากให้ทางฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเอ่อต้องรอคอยเขานานกว่านี้เหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วคือมันก็เป็นการคือส่วนตัวคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ผิด ผิดจุดไปหน่อยควรจะให้กำลังใจกันน่าจะดีกว่า เราสงสารนางจับใจวันๆเราก็มานั่งคิดมาก <laughs> คงจะกลัวตัวเองมีปัญหาด้วยเหมือนกันนะเครียดไปกับนางด้วยเราทำได้แค่คุยปลอบใจนางเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปบางเรื่องมันเกินความสามารถที่เราจะบังคับมันได้ ครับแล้วก็ทางทางเจ้าของโพสต์แล้วก็คนนี้ก็ให้กำลังใจกัน ต่อมานะครับ สู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปยิ่งคิดมากพลังด้านลบจะยิ่งเข้ามาอ่าใช่ตอนนี้ต้องคิดด้านบวกเอาไว้นะครับ แล้วสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาหาเราแต่อยากจะฝากข้อคิดความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามเรารักใครก็ได้แต่การรักตัวเองให้มากที่สุดเป็นสิ่งที่ดีค่ะอ๋อใช่ครับเราสมมุตินะเกิดโชคร้ายจริงๆต้องเลิกกันเนี่ยไม่เป็นไรเราทำตัวเองให้ดีทำชีวิตให้ดีนะครับเดี๋ยวเราก็สามารถเจอคนใหม่ได้ ยังไงมาทางด้านนี้แล้วเนี่ยต่อไปเราก็ต้องไปทางด้านนี้แหละนะครับก็คือต้องเจอคนใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนหมายถึงถ้าสมมุติเราเป็นหนึ่งในคนที่โชคร้ายนะ เอ่อถัดมาอดทนเถอะค่ะสู้ไปด้วยกันนะคะแล้วจะรู้ว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยสักวันต้องเป็นวันของเราค่ะสู้ๆเถอะค่ะหลายคนก็ยังคอยเหมือนกันไปต่อเพราะรักนะคะอดทนนะคะเข้มแข็งอืม ครับเขาปลอบใจกันแบบว่าด้วยจิตใจที่แท้จริงจริงๆ ต่อมาสู้ๆนะคะเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วเราต้องใช้ความอดทนและความพยายามกับการรอคอยประคองความรักครั้งนี้แต่สุดท้ายความรักก็ชนะทุกอย่างค่ะอย่ายอมแพ้นะคะเป็นกำลังใจให้ ต่อมาเป็นกำลังใจให้นะคะความรักความเข้าใจความจริงใจพูดคุยให้กำลังใจกันและกันคู่เราเก้าเดือนแล้วไม่ได้เจอหน้ากันแต่วิดีโอคอลทุกวันอ่านข้อมูลที่กลุ่มอัปเดตให้ทุกวันพยายามหาวิธีที่จะเจอกันสรุปว่ามาไทยดีสุด ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ถ้าเป็นช่วงเวลานี้การเข้าไทยก็น่าอาจจะเป็นช้อยที่ดีกว่า นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรื่องของเวลาด้วยเพราะว่ามีการกักตัวนะถ้าเกิดเขาพอจะทำได้เนี่ยก็อาจจะเป็นช้อยที่ดีกว่าในช่วงเวลานี้ ต่อมานะครับต้องทำใจค่ะอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ถ้าเขารักเราจริงวันหนึ่งคงได้กลับมาหากันที่สำคัญที่สุดคือใจของเราค่ะห้ามยอมแพ้ แล้วก็เขาก็บอกต่ออีกขอให้ตัดความรู้สึกหมดหวังทิ้งเพราะความรู้สึกนี้จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงเปลี่ยนเป็นให้กำลังใจตัวเองและแฟนด้วยค่ะอ่าต้องให้กำลังใจครับอย่าไปกลัว ยิ่งกลัวมันเหมือนจะยิ่งสื่อพลังลบไปแล้วเขาจะรู้สึกได้แล้วเขาจะไม่สบายใจ อ๋ออ๋อใช่ใช่คนที่เราเคยอ่านมาก่อนหน้านี้นะคือคือฝ่ายหญิงเนี่ยเขาร้องไห้ทุกวันแล้วฝ่ายชายเขาก็เชิงว่าเห็นใจไง ไม่อยากเห็นเธอร้องไห้ประจำแล้วฉันก็เลยขอเลิกดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอใช่ไหมถ้าร้องไห้อีกเป็นปีก็กลายเป็นคบกันด้วยความทุกข์มากกว่า เราต้องผ่านมันไปด้วยกันด้วยความสุขนะครับอันนี้ยาวนิดนึงความห่างไกลเป็นอุปสรรคของคู่รักต่างชาติต่างภาษาและนำไปสู่ความไม่เข้าใจกันในหลายๆครั้งแต่ถ้าเราก้าวผ่านไปได้เรื่องอื่นก็ไม่ยากเย็นแล้วค่ะช่วงที่กลับมาจากเยี่ยมแฟนใหม่ๆทะเลาะกันบ่อยมากขนาดวิดีโอคอลทุกวันก็ทะเลาะกันกักตัวในโรงแรมก็ว่าอึดอัดแล้วนะยังจะมาทะเลาะกันอีกเหนื่อยเหมือนกันสาเหตุคือแฟนก็เครียดที่ต้องห่างกัน นี่ก็เครียดที่วันๆกินกับนอนฮ่าฮ่าฮ่าเคยคุยกับเขาไว้ว่า เหมือนอยากยอมแพ้แต่แฟนเขาไม่ยอมแพ้และพูดคุยกับเราด้วยว่าขอให้สู้ไปด้วยกันอย่ายอมแพ้ง่ายๆตัวเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาแต่เขาสู้สุดใจที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันทั้งเรื่องวีซ่าเรื่องค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะการพูดคุยให้กำลังใจกัน ทั้งหมดเพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันคือความอดทนความเข้าใจความพยายามและความรัก จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้สู้ๆนะคะ ต่อมาสู้ๆนะคะหนูเองก็ไม่ต่างกันค่ะกำลังจะไปเจอแฟนที่ประเทศปานามาโอ้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครมาโพสต์ว่าจะไปปานามาเลยนะนี่ ไม่รู้ว่าไปแล้วจะรักกันดีหรือจะจบลงแค่นี้ความรู้สึกคือกลัวเหมือนกันค่ะ ยิ่งไปประเทศที่ไม่ค่อยมีคนอื่นมาโพสต์ว่าไปด้วยเนี่ยนะอืมแสดงว่าเป็นคนที่กล้าหาญจริงๆนะครับอันนี้คนสุดท้ายเป็นกำลังใจให้ค่ะการทะเลาะกันที่ดีทำให้รักกันมากขึ้นเวลาที่ขาดกันไปแล้วทำให้รู้คุณค่าของอีกคนนึงมากขึ้น ผ่านเหตุการณ์ต่างๆทั้งดีและยากลำบากมาด้วยกันทำให้รักกันมากขึ้นค่ะสู้ๆนะคะอยู่กันคนละซีกโลกแต่เรายังรู้จักและรักกันได้มันคงต้องใช้ความพยายามความรักและความเข้าใจอดทนเหมือนกันในการรักษาไว้ ก็ต้องบอกว่าการให้กำลังใจคนเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องยาก ที่ว่าจะต้องแต่งคำพูดยังไงให้ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รู้สึกทุกข์ใจนะครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยทำกันได้ดีมาก ในการที่ให้กำลังใจคนอื่น แล้วก็ครั้งนี้ก็คือจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่อยากให้เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็ได้จดจำความรู้สึกนี้กันไว้ชั่วชีวิตเพื่อที่จะให้ความรักของเราเนี่ยมันมั่นคงต่อไปก็อย่าลืมทุกครั้งที่มีปัญหาอย่าลืมความรู้สึกนี้ช่วงเวลาแบบนี้ก็ เดี๋ยวเวลาผ่านไปมันก็จะกลายเป็นแค่ครั้งหนึ่งในชีวิตเท่านั้นเองนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆที่มีประสบการณ์เดียวกันอยากจะแชร์ความคิดเห็นนะครับ ก็โพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนต้องให้กำลังใจกัน ทั้งคนที่ได้สมหวังแล้ว ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับคนที่ตอนนี้ยังผิดหวังอยู่ หรือแม้กระทั่งผิดหวังเหมือนกันก็ตามก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ